รู้จักพลอยไพลินสาวสวยนามสกุลดังที่ตกเป็นข่าวกับเคลลี่ กลายเป็นประเด็นฮือฮาทั้งโซเชียลเมื่อจู่ๆทางด้านพระเอกหนุ่มหล่อของสาวๆอย่างเคลลี่ธนะพัฒน์โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับสาวๆสวยแบบทีๆขณะเดินทางไปพักผ่อนที่ภูเก็ตทำเอาหลายคนสงสัยว่าสาวคนนี้คือใครใช่คนรู้ใจคนใหม่หรือไม่อย่างไรแต่วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับประวัติของสาวข้างกายในภาพของเคลลี่กันค่ะเธอคนนี้ชื่อพลอยไพลินชื่อเล่นว่าพลอยหลานสาวของแซมยุรนันท์และทำงานที่เกี่ยวข้องในวงการบันเทิงจบการศึกษาจาก high school ที่นิวซีแลนด์และเรียนต่อจนจบปริญญาตรีศึกษาด้านการตลาดและบริหารจัดการที่ University of Auckland นิวซีแลนด์ก่อนที่จะกลับบ้านเกิดและศึกษาปริญญาโทด้าน International Business มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และทำงานเป็นนักการตลาดบริษัทหนึ่งในเครือ พี ที ที Global Chemical การทำงานในด้านวงการบันเทิงเคยทำงานเป็นพิธีกร พี เจ และครูเจ คลื่น เก้าสิบเอ็ดจุดห้า